UMI บริษัทสหโมเสสอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ดูอะครับ ดู fact sheet หน่อยทำอะไรเนี่ย FC ช่อง YouTube ขอมาเอาอสังหา กระเบื้องโมเสส UMI เริ่มคุ้นละ เริ่มคุ้นละ ดูราเกตโอ้ เข้าใจแล้ว เขาก็ขายผลิตภัณฑ์ประมาณอสังหาใช้อะเนาะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ UMI ครับรายย่อยเหมาไปแล้ว 58% นะครับ รายใหญ่ก็จะเป็นบุคคลซะเยอะนะครับบุคคลซะเยอะนะ เฉลี่ยกันหุ้นแต่ละคนได้เยอะอยู่นะครับ งบการเงินนะครับ นี่ก็เริ่มเยอะแล้วครับ 1,700 ล้านแล้วนะสินทรัพย์รวม 3,100 นะครับ กำไรติดลบตลอดเลิก โอ้ปันผลก็ไม่มี ดูกราฟ UMI ครับงบไม่ดีกำไรติดลบไม่มีปันผลนะ กราฟล้วนๆราคาปิดปัจจุบันบาท45สตางค์ราคาเส้น200วัน88สตางค์มองบินแบบนี้ก็เป็นขาขึ้นนะจ๊ะ ดูภาพรวมก่อน โอ้ย จะขึ้นไปรับไหมเนี่ย เข้าตลาดตั้งแต่ปี ก่อน 1990 นะครับนะ เข้ามาก็ ปรับฐานมาเลยครับเหลือประมาณ8ตังค์8ตังค์นะ8ตังค์8ตังค์ไซด์เวย์อยู่กรอบนี้ครับ ไซด์เวย์อยู่กรอบ8ตังค์ถึง5บาท ประมาณ 1990 ถึง 2010 ขึ้นไปครับคิดดูมากี่ปีเนาะ แล้วก็ขึ้นไปทำ ดอยไว้ให้จ้า22.90 บาทนะแล้วก็ลงมาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะ31สตางค์ นี่ผมจะเรียกว่าจบรอบสวยได้ไหมเนะถ้าหลุด8ตังค์จะเหลือเท่าไหร่เหลือ1ตังค์เหรอ ถูกไหม นะครับ แนวต้านแรกจาก31สตางค์นะ ก็ประมาณ2.4 บาทก่อนครับ2.4 บาทก่อนนะ ปรับเป็น day กราฟมัน sideway จัดครับมันจะมองยากหน่อย เรายังไม่มอง5บาทครับเรามอง4.20 บาทแล้วกัน แล้วเดี๋ยวตีเส้นเทนเส้นกดลงไปนะครับ งี้ ตีไล่ไป ตีไล่ไปนะ ไล่ว่าไอ้สตังค์มันอยู่ไหน อยู่นี่ครับวางเลย วางเลยนะ ประมาณนี้ก่อนครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า UMI เนี่ย ขึ้นแถวแถว50 ตังค์ครับ แต่เส้น200 วันบอกว่าประมาณ70 ตังค์ถึงจะเป็นขาขึ้นนะ เนี่ยแบบเนี้ยก็คือต้นเทรนแหละ ตรงนี้ก็ต้นเทรนอันดับ2ก็ไม่ได้เยอะครับ แค่นิดเดียวนะ step 2นิดเดียวนะครับ แต่ปัญหาคือ ราคากราฟมันจะขึ้นไปได้ไหม มันต้องอาศัย volume อย่างเดียวครับ คืออาศัยพื้นฐานบริษัทไม่ได้แล้วตอนนี้เขายังแย่อยู่นะ ยังแย่อยู่เนาะ งั้นเราก็ดู แนวรับแนวต้านเอานะครับ เนาะ ถ้าอยากจะเทรดนะก็เป็นเก็งกำไรตามกราฟไปครับ ไม่ต้องไปสนใจพื้นฐานบริษัทครับ เพราะเดี๋ยวเขากลับมาได้ก็ค่อยว่ากันเนาะ แนวรับแนวต้านครับ แนวรับแรกอยู่ 31 บาท 31 สตางค์ครับ แนวรับถัดมา บาท 19 สตางค์ครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ บาท 3 ตังค์เอาง่ายๆตัวนี้อย่าหลุดบาทหนึ่ง หลุดบาทหนึ่งมันมีโอกาสไปหา 88 สตางค์ได้ง่ายมากครับ แนวต้านแรกก็บาท 58 นะครับ เดี๋ยวไล่ไปก่อน แบบนี้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าเฮ้ย มันจะไป 5 บาทไหมเนี่ย คือมันต้องอาศัยแบบ เขาจะเล่นไหมอะไรเงี้ย คือเขาจะดันไหมอะไรเงี้ยครับ เพราะพื้นฐานบริษัทมันยังไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาแบบวอลุ่มเข้ามาไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือพูดยากละพูดยากละนะครับ ประมาณนี้เนาะ อย่างนี้ก่อนครับ สรุปแผน UMI ครับ แนวรับแรกบาท 31 สตางค์ แนวรับถัดมาบาท 19 สตางค์ แนวรับหลังพิงฝาอยู่บาท 3 ตังค์ เอาง่ายๆ UMI ห้ามหลุด 1 บาท มันจะมีโอกาสลงมา 88 สตางค์แล้วหลุดไปได้ง่ายนะครับ คือ pattern มันยิงแล้วเนาะ มันน่าจะยิงต่อนะครับ ย่อมาก็อย่าหลุดบาท 20 แล้วกัน ประมาณนี้เนาะนะครับ แนวต้านแรกบาท 58 ครับ เจอกันถ้าผ่านได้ก็นู่นเลยครับ เกือบบาท 80 และ 2 บาทเนาะ แถวแถวบาท 80 และ 2 บาท แนวต้านก็เยอะอยู่ครับ แต่ก็ยังแบบ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แถวเนี้ยน้อย แถวเนี้ยน้อยนะครับ ถ้าเกิดผ่าน 2 บาทไปได้มันจะขึ้นได้ไว จะขึ้นไป 2 บาทกลางๆ และ 3 บาทได้ไวครับนะครับ แต่ก็จะมาติดกองนี้ครับ มาติดกองนี้ก่อนเนี่ย ติดกอง 3-4 บาทนี้ก่อนนะครับ ครับ ก่อนจะผ่าน 5 บาทไปได้นะ ถ้าผ่าน 5 บาทไปได้นี่ก็โอ้โหขึ้นแบบแข็งแรงเลยนะ มองดู แต่งบมันไม่แข็งแรงด้วยนะครับ เราก็เลยคิดว่า เอาตามกราฟไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ แผน UMI ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ